คุณเคยรู้สึกไหม ว่าชีวิตบางช่วงมันช่างหนักหนาเหลือเกิน เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เหมือนเราเป็นคนเดียวที่ไม่เคยได้อะไรง่ายๆเลย แต่รู้ไหม บางที คุณอาจเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกแล้วก็ได้ เพียงแต่คุณยังไม่เคยหยุดมองให้ดีพอ โชคดีที่คุณยังอยู่ตรงนี้ ทุกเช้าที่คุณลืมตาขึ้นมา นั่นคือโอกาสใหม่ที่หลายคนไม่มีแล้ว บางคนอยากมีเวลาอีกแค่หนึ่งวัน เพื่อกอดคนที่รักอีกสักครั้ง บางคนอยากได้โอกาสเริ่มต้นใหม่ แต่เขาไม่มีวันนั้นอีกแล้ว แต่คุณ คุณยังมีวันนี้อยู่ในมือ คุณยังได้เริ่มต้น ได้ลองใหม่ และได้เติบโต นั่นแหละ คือความโชคดีที่สุดที่ซ่อนอยู่ในทุกเช้า ชีวิตไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะมีความสุข แต่คุณยังมีลมหายใจ และหัวใจที่อยากเดินต่อ คุณก็มีสิ่งที่มีค่าที่สุดอยู่แล้ว โชคดีที่คุณเคยล้มเหลว ใช่ครับ ฟังอาจดูแปลก แต่ลองคิดดูดีๆ ถ้าคุณไม่เคยล้มเหลวเลย คุณจะรู้ไหมครับว่า ความพยายามมีค่าแค่ไหน ทุกครั้งที่คุณผิดพลาด ทุกครั้งที่คุณร้องไห้กับสิ่งที่ไม่เป็นดั่งใจ นั่นไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่มันคือหลักฐานว่าคุณกล้าที่จะพยายาม คุณโชคดีที่ได้เรียนรู้จากบาดแผล โชคดีที่ได้เห็นว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าที่คิด และโชคดีที่คุณไม่ยอมแพ้กับเส้นทางของตัวเอง ไม่มีใครที่โชคดีตลอดเวลา แต่คนที่โชคดีที่สุด คือคนที่ไม่ปล่อยให้โชคร้ายมาหยุดหัวใจของเขา โชคดีที่คุณมีคนรอบตัว บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว แต่ลองมองดีๆ รอบๆตัวคุณ บางคนอาจไม่พูดมาก แต่เขาคอยอยู่ข้างๆคุณเสมอ อาจเป็นพ่อแม่ที่แอบห่วงคุณทุกวัน เป็นเพื่อนที่แม้จะไม่ได้เจอกันบ่อย แต่พร้อมรับฟังเสมอ หรืออาจเป็นคนแปลกหน้าที่ส่งยิ้มให้คุณในวันที่คุณเหนื่อยที่สุด คนเหล่านี้คือของขวัญในชีวิต คุณโชคดีที่มีพวกเขา และโชคดีที่คุณรู้จักเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์เหล่านั้น อย่าลืมบอกพวกเขานะ ว่าคุณรักและขอบคุณ บางครั้งคำพูดสั้นๆนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าชีวิตยังมีความหมาย โชคดีที่คุณเป็นตัวเอง ในโลกที่ทุกคนพยายามจะเหมือนใครสักคน คุณคือคนเดียวในโลกที่เป็นคุณ ไม่มีใครมีเสียงหัวเราะแบบคุณ ไม่มีใครมีเส้นทางชีวิตแบบคุณ และไม่มีใครมีหัวใจที่กล้าฝันแบบคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะโชคดีของคุณไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณมี แต่มันวัดจากสิ่งที่คุณเป็น คุณอาจยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าคนอื่น แต่คุณอาจมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ซึ่งบางคนนั้นไม่มี และนั่นมีค่ามากกว่าสิ่งใดบนโลกใบนี้ โชคดีที่คุณยังรู้สึก คุณอาจเคยร้องไห้ เคยเสียใจ เคยรู้สึกเหนื่อยจนอยากหายไปจากโลกใบนี้ แต่รู้ไหม การที่คุณยังรู้สึกได้ นั่นแปลว่าคุณยังมีชีวิต คุณยังมีหัวใจที่เต้นแรง มีความหวัง มีความฝัน และมีศักยภาพสร้างสิ่งใหม่ๆในชีวิต อย่าปล่อยให้ความเศร้าทำให้คุณลืมว่า ในตัวคุณมีพลังบางอย่างที่ไม่เคยหายไป พลังแห่งการเริ่มต้นอีกครั้ง คุณคือคนที่โชคดีที่สุดในโลกแล้ว บางทีความโชคดีอาจไม่ใช่การมีชีวิตที่สมบูรณ์ แต่อาจหมายถึงการมีใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อความไม่สมบูรณ์นั้น คุณคือคนที่โชคดี เพราะคุณยังมีวันนี้ให้เริ่มใหม่ ยังมีตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ และยังมีความหวังที่รอคุณเดินไปหา ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมามากแค่ไหน อย่าลืมเงยหน้ามองฟ้า และพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด ที่ยังได้ใช้ชีวิตในวันนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู และกดติดตามไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ